สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ถึงหนองคายแล้วครับ ตอนนี้เวลา หกโมงเช้าครับ ค่ำนี้ก็เจอกันครับที่วัดหลวงพ่อพระไสย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
เฮ้ยพ่อดูแล้วดิจ้ะ
ฮอดประมาณบ่เกินบ่บ่ถึงสิบห้านาทีดอกครับ
เอาดีจอดตั้งดู
ครับ
ดีจอดเลย
<laughs> ถือว่ามาฮอดเร็วอยู่นะ
ทางมันดีเนาะจ้ะ
ทางมันตรงมันแล่นดี
เท่าไหร่ค่ะ เท่าไหร่คะ
มื้อนี้มาหลายคันครับ
ไม่หน่อยไม่หน่อยใจค่าห้องแล้วดิจ้ะ
เพิ่นจ่ายแล้วตั่ว เพิ่นถามถามเจ้าของเพิ่นเบิ่ง เพิ่นแม่รักเพิ่นจ่ายไปก่อนแล้วมั้ง
โอ้ ไม่หักใจแล้วจ้ะ
ก็มีแม่รักบุรีรัมย์นะครับ นะครับ ต่อเต้ย แล้วก็ยังเหลืออีก มาบ่ทันฮอดก็มีครับ มื้อนี้มีหลายคัน ยังเหลือผู้ใดฮึ
พักอีกหม้องหนึ่งเด้
โอ้ คนละหม้องบ่ โอ้
นะ
หม้องนี้มันเต็มเนาะ
เต็ม ตอนนี้มันเต็ม
อยู่นี่ก็สิมีพ่อกรรชัย
เรื่องนะ
พ่อกรรชัยก็สิตามมาทีหลัง
เหมือนกันอย่างเดียว
แมวบ่
อย่างเดียว
แมวหรือหมา
ไก่โพด
มันมีหมาอันนั้นเดะตัวน้อยน้อยน่ะ ตัวขนขนน่ะ โอ้ แมวบ่
ไม่เอามาขังเนาะ อุตส่าห์ระวังไว้แล้วฟ้าของกินคือดีเด้อ
ห้องเพิ่นห้องแบบนี้เย็นดีเดะนะห้องแบบนี้
แต่ของเก็บ
จ้ะดีเนาะ
ถ้าหน้าร้อนนี่สิบ่ร้อนนะ
เฮ็ดสะอาดสะอ้านดี
สะอาดสะอ้านดีแล้วก็
ข้างในเพิ่นก็แม่นเด้อจ้ะ
แม่น แล้วก็เป็น มีต้นไม้มีหยังแบบ คือ
คิดถึงบ่
ดูแล้วสบายตานะ
เป็นบ่เป็นตาร้อนเนาะจ้ะ
บ่ร้อน
จริงๆเด้อล่ะจ้ะ
เข้าห้องแล้ว
เข้าห้องแล้วเด้
เข้าห้องกันเบิดแล้ว
ไปไปไปจอดมันเห็นแซงมาเลยเจ๊
อันอีเปลี่ยนผู้ลืมขับ
ถ้าแม่นพ่อ ถ้าแม่นพ่อสิตามมานี่สินะหาตลาดสดแล้วเดะเนาะ
นี่
เราคือบ่มาเด้อ
ตลาดสดอยู่ไกล
บ่เพิ่นบ่ว่าง
มีงาน
ถ้าแม่นมานี่เพิ่นสิหาตลาดสดแล้ว
เปลี่ยนกันขับแล้วนี่มาได้อีกคันนึงก็อันตามัว ก็ได้เปลี่ยนกันถอดแว่น
เพิ่นก็สิพิมพ์หาแล้วแหละเขียงงัวพู้นล่ะ
อืมใช่
หญิงก็ว่าย่างหมูย่างหมูบ่ย่างบ่มาเนาะ
ไอ้นั่นนี่อย่าง
อยู่นี่
หญิง
อยู่นี่ไปงานไกลปานใด ลองจับเบิ่งบ่
สิบหกโล
สิบโลติอันหญิงว่าน่ะ
สิบหกโล
อ๋อ สิบหกโลบ่ไกลดอก
โอ้ยดีเจอพี่เรื่องของจอดรถจอดร้านเนาะ
จอดรถสะดวกสบายแล้วก็ต้นไม้เพิ่นเฮ็ดสะอาดร่มรื่นดีนะ
ร่มรื่นดี
แล้วก็ลักษณะแบบนี้คือสิบ่ร้อนนะ
ธรรมดาไปนอนหมองใด
แม่น คันลักษณะ
<laughs> ยามมื้อเว้นแอร์บ่บ่สู้แดด
ช่วงนี้มันอากาศร้อน
แต่นี่ไปงานสิบหกโล
แอร์บาง บางหม้องมันบ่สู้แดด
อ๋อแต่ในซอยมันนี่รีสอร์ทเต็มเลยเนาะ
บ่ เมืองหนองคายเพิ่นเมืองท่องเที่ยวเดะ
จ้ะ
รีสอร์ทหลาย
ป้ายรีสอร์ทเต็ม
แต่ว่าถ้าบ่จองก็หน้าเทศกาลก็บ่แน่ก็อาจสิหา
เต็ม
เต็มแล้ว
ยากคือกัน
ขนาดนั้นยังเต็มอ่ะ
เพราะว่า
เต็มแท้แล้ว
เพิ่นมาเที่ยวหลาย มื้อแลงครับ วัดหลวงพ่อพระไสย
มื้อแลงน่ะคนเต็มอาญะแท้
เราต้องไปบ่ต้องไม่หมองจอดรถ
งานเพิ่นมีหลายคืนเดะ
แม่นบ่จ้ะ
มื้อนี้อันนี้เด้ไอ
แม่น หกเจ็ดคืนเลย้เดะ เมื่อคืนนี้ไผเล่น
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยบ่
อืมแม่น
อืม
แม่นบ่อย
อืม มื้อนี้สาวน้อย มื้ออื่นผู้ใดก็บ่รู้
ประมาณห้าสี่ห้าคน
ห้าหกคืนน่ะ สี่ห้าคืนเลยเดะ
หมอลำซุคืนเนาะ
หมอลำมีทุกคืน งานเพิ่นใหญ่ นกกระปูดร้องแล้ว
เนี่ยอ่า
ตอนนี้นกกระปูดร้อง
เขาเนี่ย
อืมบรรยากาศดีเลย
บรรยากาศเป็นตานั่งซอยจุ๊ <laughs> พอสิตามมาเบิ่งเดะเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
มีแหล้ว อุปกรณ์มีเบิดเลย
เออไว้ตลาดเขาเดียว
ตลาดอยู่ไกลบ่
ใกล้ๆ
บ่ เอ้า คือรู้ จับเบิ่งบ่
จับเบิ่งมือ
อ้อ พอสิตามมาเนี่ยเลาสิพิมพ์หาแล้วเดะ เขียงวัวใกล้ฉัน เพิ่นสิหา
อืมตลาดสด
มาหนองคายแต่ละรอบนี่
ตลาดรถ
บ่เคยพลาดครับ
โล
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนี่หลายอีหลีครับ แต่ละเที่ยว
ฝั่งซ้ายเด้อหลาย
ครับ พี่น้องทางฝั่งซ้ายฝั่งสปป.ลาวครับ
ฝั่งซ้ายมาหลายแล้ว
เพิ่นข้ามมาเที่ยว ได้ข่าวว่ารีสอร์ทนี่เพิ่นมาจองไว้ละเต็มแล้ว งานวัดหลวงพ่อพระไสย
งานประจำปีงานใหญ่
เป็นงานใหญ่ ประจำปีครับ ตอนนี้ก็เข้าห้องพักผ่อนกันแล้วครับ เหลือแต่คนขับ <laughs> คนขับนี่ยังบ่ทันง่วง
พากันดีเด้อพากันดีเด้อ
<laughs> ยัง
คนนั่งคนนั่งพากันขอบ
คนนั่งนอนมาอิ่มแล้วคนขับยังบ่ทันง่วง
นอนมา
ยังสิได้ไปหาย่างตลาดอยู่
ไม่ได้ไป
มื้ออื่นก็ออกมื้อแลงนี้ก็กลับสารคามอีกคือเก่า
ธนาคารโนนสะแบง บ้านอันนี้เลยเด้
บ้าน แถวแถว ม.สารคาม
บ้านโนนสะแบงเลย
บ้านอันนี้เลยบ่บ้าน
บ้านไอ้บอยเลย
บ้านอันใจเกินร้อยเลย
บ้านไอ้บอยแม่น
อ๋อ
บ้านโนนสะแบง อืม หนองคายกับสารคาม
กลับสารคามอีกคือเก่าครับ มาจากสารคามก็มาหนองคายก็สิกลับสารคามอีก โอ้ บรรยากาศดีแรงยามมื้อเช้านี้ครับ
เย็นดีเนาะ
เย็น ร่มรื่นสบายตาสะอาดสะอ้านเลยนะ หม้องอยู่เพิ่น
อืมไปซื้อเลยไปใส่ตู้ จังหวัด
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ
คันมากลุ่มใหญ่ๆก็พออยู่ได้หมดเลยนะ
คันจองไว้ก็ได้แหละ
อืม
คันจองไว้ก็มานำกันก็ได้เบิด ถ้าบ่จองก็บ่แน่ล่ะ หน้าเทศกาลก็
เต็ม
เต็ม มื้อวานนี้ก็ยังหาจนว่าเดะ
บ้านคือได้เข้าไปข้างในพักข้างใน
ก็มันบ่มีเดะ หาจั่งใดก็บ่ได้
ออกห่างจากงาน
ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยครับ
ขึ้นไกล
วันสงกรานต์ครับ พี่น้อง ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยครับ ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรงซุผู้ซุคนครับ เป็นวันหยุดยาว ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน เที่ยวหาครอบครัว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้อง ติดตามครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ จะได้เตรียมตัวพักผ่อน มื้อแลง วัดหลวงพ่อพระไสย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ